สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า Trade Competition Commission Thailand องค์กรน้องใหม่ที่ใครๆก็จับตามอง หลายๆคนคงเคยได้ยินกรณีการรวมกิจการของธุรกิจใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันมาบ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่น กรณีการควบรวมธุรกิจระหว่าง ซี พี แล้วก็ Lotus หรือแม้กระทั่งประเด็นร้อนที่คนในสังคมส่วนใหญ่กำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้ อย่างการควบรวมกันของค่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่สองราย คือ TrueMove แล้วก็ ดี แท็ก ซึ่งการที่ธุรกิจใหญ่ๆพวกนี้ควบรวมกัน จำเป็นต้องมีองค์กรในการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจเพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้บริโภคและคู่แข่งขันรายอื่นๆในตลาด ซึ่งองค์กรที่ว่านั้นก็คือ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า หรือเรียกสั้นๆว่าสำนักงานกขค ที่ที่เราไปฝึกงานนั่นเองค่ะ และถ้าถามว่าทำไมถึงสนใจฝึกงานที่นี่ ก็คงเป็นเพราะกรณีศึกษาของ ซี พี แล้วก็ Lotus นั่นแหละ ที่ทำให้เราอยากเข้าไปเรียนรู้วิธีการและการทำงานของสำนักงาน รวมไปถึงเกณฑ์ในการตัดสินใจต่างๆ ซึ่งเมื่อถึงวันจริง พี่เลี้ยงในฝ่ายก็ถามความคาดหวัง ซึ่งเราก็ดันตอบกลับไปว่า อยากลองวิเคราะห์เคส และลงไปทำเคสการพิจารณาการรวมธุรกิจจริงๆค่ะ ซึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของงานทั้งหมดที่เราได้รับผิดชอบตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งฝ่ายที่เราได้เข้าไปฝึกงานนะคะ ก็คือฝ่ายกำกับดูแลการรวมธุรกิจ เป็นฝ่ายที่รวมนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยท็อปๆของประเทศไว้ในที่เดียว ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ย การฝึกงานที่นี่เราจำเป็นต้องรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และสำหรับเด็กเศรษฐศาสตร์อย่างเราๆ การอ่านและจำข้อกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่พอได้เริ่มลองทำจริงๆแล้ว มันก็สนุกแล้วก็ท้าทายไปอีกแบบนะ ในส่วนของงานวิเคราะห์เคสนั้น จะเน้นไปที่การดูโครงสร้างตลาด และประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมโดยรวมภายหลังการรวมธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่เกิดกับ competitors consumer และก็ supplier ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนแบ่งตลาด รายได้ ยอดขาย รวมทั้งปริมาณการขายในตลาดที่จะกระทำการควบรวม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะพิจารณาภายใต้ขอบเขตของพรบการแข่งขันทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบเอ็ด และประกาศที่เกี่ยวข้องเป็นหลัก ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจความรู้ทางด้านนี้นะคะ สามารถเข้าไปเปิดอ่านได้ในหน้าเว็บของสำนักงานหรือว่า
Search คำว่า ที ซี ซี ที ใน Google ได้เลยค่ะ
ซึ่งนอกจากงานวิเคราะห์เคสการรวมธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่าง อย่างเช่น การทำ guideline หรือว่าคู่มือการรวมธุรกิจให้กับบุคคลภายนอก เพื่อให้เขาเข้าใจกฎหมายและเกณฑ์การพิจารณาของสำนักงานมากยิ่งขึ้น จะทำให้เขาสามารถยื่นเอกสารได้ถูกต้องและตรงใจมากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นยังมีโอกาสได้คิด speech เป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่อง law enforcement สำหรับเอาไปพูดที่มาเลเซีย หรือแม้กระทั่งการทำ artwork ในรายงานที่จะต้องเผยแพร่สู่สาธารณชน และงานอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งที่พูดมาเนี่ยดูจะเป็นงานที่ใช้สมองหมดเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสในการทำงานเอกสารต่างๆด้วย อย่างเช่นอันเนี้ยได้มาลองป้อนอาหารเครื่องย่อยกระดาษ มันก็เพลินแล้วก็คลายเครียดไปอีกแบบนะ ไหนจะมีการฝึกใช้เครื่องถ่ายเอกสาร ทำของเขาพังไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ซึ่งที่ชอบสุดๆเลยเนี่ย คือการได้รับโทรศัพท์ หรือว่าโทรศัพท์ไปประสานงานกับหน่วยงานอื่น เอาเป็นว่าถึงแม้งานด้านวิชาการของที่นี่เนี่ยจะดุเดือดแล้วก็เข้มข้นมาก แต่มันก็ยังพอมีงานด้านเอกสารที่ทำให้เราคลายเครียดได้อยู่บ้างนะคะ มาถึงในส่วนความสัมพันธ์กับพี่ๆในฝ่ายกันบ้าง ตรงนี้ขอไม่พูดมาก เดี๋ยวร้องไห้ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน เอาเป็นว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมาก เป็นกันเองแล้วก็คอยสอนงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโชคดีนะคะที่องค์กรนี้เนี่ยเป็นองค์กรน้องใหม่ เพิ่งตั้งได้ประมาณ ห้า ปี ทำให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมีอายุไล่เลี่ยกับเรามากๆ ทำให้การคุยหรือว่าการถามงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกันเอง และทำให้เราไม่กดดันด้วย ซึ่งพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดจากการฝึกงาน เราไม่เจอเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการฝึกงานที่สนุกมากๆ แล้วก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้ไปทำงานอีกครั้ง อาจเป็นเพราะว่างานที่เจอในแต่ละวันมีความแตกต่างกันไป ไม่จำเจแล้วก็ท้าทายเรา รวมทั้งบรรยากาศในการฝึกงานทั้งพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่มาฝึกงานด้วยกัน ทุกคนน่ารักแล้วก็คุยง่าย ทำให้การฝึกงานในหน่วยงานราชการไม่น่าเบื่อและก็ไม่จำเจอย่างภาพที่เราเคยจำไว้